เอาเปิดกล้องได้เหรอครับ
ได้สิเดี๋ยวนะ
สรุปสรุปคุณต้าทำอะไรเงี้ยนะ
ครูกดจากไลน์ไง นี่ไง ทุกคน
ครับผม
เย้นี่ไง Thanapon
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Thanapon เห็นตัวเองไหม
เอ่อเห็นครับทำไมมันแปลก
เออโทรหาบาสกับครูทุกก่อนครูจำไอ้ไลน์บาสไม่ได้ Thanapon เป็นไงบ้างครับ
ครับผมเดี๋ยวผมเปิดไฟก่อน เมื่อกี้ไปเดินรอบบ้านนะครับ
เรื่องในโอกาสอะไรไปเดินรอบบ้าน
เดี๋ยวอ้วนครับ
โอ้ Thanapon เธอไม่อ้วนแล้วแหละฉันเห็นเธอถอดเสื้อว่ายน้ำใน
เออ
The Moment เธอไม่อ้วนนะ
เออครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันอ้วนครับเพราะว่านี่
อ๋อ
นี่ก็กินใช้เยอะครับอยู่บ้าน
เออเหมือนกันกาดกาดต้องมาฟังไปนะว่าพี่พลก็เป็นคนยังไงเขาใส่ใจขนาดไหน
ไปเดินรอบบ้านอะเออรอบบ้านนะครับ
อ๋อ พี่พลอยู่บ้านไหนเนี่ยตอนเนี้ย
อยู่ที่รังสิตครับ
อ๋อไม่ใช่บ้านตรงนี้เหรอเอกมัย
อ่าไม่ใช่ครับไม่ใช่
ตรงไหนปลอดภัยกว่ากัน
เออผมว่าขึ้นอยู่กับการดูแลของแต่ละคนมากกว่าครับ
อืมพี่พลออกไปซิ่งไหนบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ครับเพราะว่าอยู่กักตัวอะไรบ้านเลยครับ
จริงเหรอถ้ามีคนเห็นพี่พลนะคนชอบรายงานว่าเห็นพี่พลตรงนั้นตรงนี้พี่พล
ใช่ครับ อืมผมมีนินจาเลยครับแวบหาย
<laughs> ครูขอโทษที่ครูเอาเรื่องจริงมาพูดเล่น
อืม
<laughs> ไม่จริงใช่ไหมพี่พลที่แบบเห็นพี่พลอยู่ตรงนั้นตรงนี้เนี่ยไม่จริงใช่ไหม
เดี๋ยวให้ผมแวบให้ผมแวบใช่ไหมครับ
<laughs> มันเป็นเรื่องจริงไหม
อะไรนะครับ
มีเป็นเรื่องจริงไหมที่มีคนบอกว่าเห็นพี่พลตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้นอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะจริงได้ไงครับผมอยู่บ้านเนี่ยครับ
<laughs> ก่อนหน้านี้อ่ะ
อะไรนะครับ
ก่อนหน้านี้อ่ะ
อ๋อเห็นนี่ครับผมแวบไป Star Hunter บ่อยๆนะครับ
<laughs> พี่พลเก่งมากที่มีไหวพริบ เฮ้ยเสียงหายแล้วครูร้าย ร้ายอะไรล่ะครูก็ถามพี่พลเฉยๆถูกพี่พล
ครับ
ได้อ่านยังเมื่อวานนี้
ครับผม Gen Y ใช่ไหมครับ
ใช่
อ่านแล้วครับ
ยังไม่มาเลยเนาะ
อืม
พี่พลเล่นเป็นอะไรอ่ะ
เอ่อถามคุณต้าครับว่าผมเล่นเป็นใครครับ
<laughs> เห็นไหมกาดอยากให้กาดอยู่ฟังเลยว่ากาดต้องไหวพริบอย่างเงี้ยเออไม่ใช่แบบอีกาตะกี้ถามอีกาอีกาตอบมาเลยว่าเล่นเป็นอะไร
เออ โอ้โห
เออแล้วเขาจะวาดการ์ตูนทำไมกาด เอองงครูขาฝากบอกพี่พลให้ไลฟ์คู่กับพี่แบงค์หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีแน่นอนครับเดี๋ยวติดตามในเพจ Superboy Project นะครับเรารวมถึงเพจ Star Hunter ด้วยนะครับ
นี่ให้มันจริงให้มันจริง
ครับผม
เธอมาเจอกันบ้างไหมเนี่ยตั้งแต่เขาโดนกักตัวเนี่ย
ครับผมโอ้ยผมถามเขาว่าเมื่อไหร่จะกลับมากรุงเทพเขายังไม่บอกผมเลยครับเนี่ย
ใคร
ก็คนนั้นนะครับ
เอาเหรอเขาไปไหนอะ
แล้วเขากลับบ้านครับ
กลับบ้านไหน
ขอนแก่นครับ
เจ๊แต่เหรอ
ครับผม
<laughs> พี่พลหมายถึงเจ๊เหรอหรือว่าใคร
เอาที่ทุกคนอยากให้หมายถึงคนไหนก็คนนั้นแหละครับ
อ๋อแล้วพลอยากให้หมายถึงคนไหนอะ
เอ่อ แล้วแต่ครับ
อ๋อแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ได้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  พี่พลต้องคุมอาการสีหน้าเล็กน้อยนะเวลาครูแซวเนี่ย
โอ้นี่เอ้ยคุณต้าแป๊บนึงนะครับคุณต้า
ครับครับครับ
นี่เดี๋ยวผมพาไป
ไปไหน
แป๊บนึงครับ
พี่พลพาไปไหน
แป๊บนึงครับ
ครับ พี่พลเอาอย่าติดเลทนะพาไปที่มันพาพาไปได้นะ
ได้ครับได้ได้
ไม่ใช่พี่พลบอกว่าครูผมปวดเข้าห้องน้ำแล้วพี่พลพาครูห้องน้ำไม่เอานะ
ไม่ใช่ครับ
โอเคไผ่คู่กับแสนแสบเปล่าคะเฮ้ยไผ่
สวัสดีครับ
แสบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใครอ่ะ
สวัสดีครับ
อ้าว อ้าวทำไมไปอยู่นั่นล่ะ
อ๋อดีเลยอยู่ค่ะไลน์ไลน์กูต้าดีเลย
ทำไมไปอยู่นั่นได้ล่ะ งงแล้วนะ
มีคนบุกบ้านครับ
ทำไมคนคนนั้นเขาไปอยู่ตรงนั้นได้ล่ะ
มีคนบุกบ้านครับ
Work from home ค่ะ work from home
ทำไมคนนั้นเขาไปอยู่ตรงนั้นได้พี่พล เขาของไปส่งใช่ไหม
นะครับสวัสดีครับใครครับใครครับสวัสดีครับ
โอ้ย ไปทำอะไรบ้างพี่พลน่ะทุกคนอย่าเอาโรคมาติดพี่พลนะ
เฮ้ยทุกคนเอาโรคมาติดผมนะครับ
พี่พลเอาเอานั่นฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีด
ใช่ครับเดี๋ยวผมเอาเอามาจากที่บ้านเลย
แอลกอฮอล์ฉีดเอาแอลกอฮอล์สาดเลยพี่พล
คิดถึงพี่พลค่ะคิดถึงพี่พล
ครับผม
เอาแอลกอฮอล์สาดเลย
ครับผม
อุ้ย
อ่า
เขาอะไรไปส่งอ่ะ
อันนี้ล้างมือครับ
ล้างมือแล้วค่ะล้างมือแล้ว
ขอบคุณนะครับ
เขาอะไรไปส่งอ่ะ
นี่ครับ พี่เอาอะไรมาส่งครับ
นี่หรือเปล่า วันนี้คุณได้นี่
ของเท่าแก่น้อยนะครับ
นี่คุณได้จาก Star Hunter มาอ๋อพี่พลได้นี้แน่เลย
ตอนนี้ทุกคน work from home กันอยู่นะคะแล้ววันนี้เราก็จะส่งของที่เถ้าแก่น้อยฝากมา
ถูก
ใช่ครับเท่าแก่น้อย
ให้ทำนะคะ
นี่ครูก็มีพี่พล
เป็นโปรเจกต์ดีๆนะคะเกี่ยวกับทำเอ่อเป็นเขาเรียกว่านะ shield mask
ชิลมาร์คครับป้องกันหน้าไว้นะครับ
มีคนบอกว่าใครพี่พลเสียงพี่พลจากพี่พลพี่พลส่งหน้ามาสิเด็กบอกว่ามองไม่เห็นใคร
เอ่อครับผมผมเอง
คุย
นี่พี่
ครับ
ต่อเถอะคนเจอกันโลก
พล
ได้ครับ
บิ๊กเจอกัน
อะไรครับออกมาทำไมครับ ไอ้ปล้นรถผมนะครับเนี่ย ปล้นรถไปครับเนี่ยเจาะยางครับ ดูครับคนชมหน้าคนเจาะยาง
ถูกบิ๊กมาอะไรกันดึกดึก
เจอเจอกันเจอกันทุกคนเดี๋ยววันนี้ฉันนอนกับคนวันนี้
โอเคครับฟ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ
แม่บิ๊ก
วันนี้ฉันนอนกับคนนะ
โอ้ยพี่บิ๊กไปส่ง
พี่บิ๊กว่างอยู่น่ะ
อุ้ย
ด้านหน้าว่างอยู่
ไอ้ตรงไอ้นั่นเหรอ
เออด้านหน้าว่างอยู่
ที่รักที่นอนใช่ไหม
เออใช่ครับ ครับขอบคุณนะครับ
อืม
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับสวัสดีครับเคอร์ฟิวยังครับเนี่ย
อย่างพรุ่งนี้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 
อ๋อพรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ครับขับรถดีๆครับ
ครับผมขวบไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
พี่พลได้นี้ใช่ไหม
นี่ครับ จากเถ้าแก่น้อยนะครับเป็นมาร์คชิลนะครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว นี่ไง
ใช่เลยครับ
ใช่แล้วแต่ครู
เดี๋ยวจะมีโอ้ย
แต่ครูมีนี้ด้วย
อืมเป็นมาร์คชิลครับ จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดโอเค
อ่า
ได้ครับเดี๋ยวรอติดตามว่า
ได้
จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ
ได้ครับ โอเคครูโทรหาคนอื่นต่อนะพี่พลนะ
ได้ครับ
โอเคแล้วว่างเจอกันรักษาตัวนะครับพี่พล
ครับผมครับเช่นกันครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ